อุ๊ยมีคนหน้าแตกดาราสาวดังยืนยันยังไม่เลิกสามีหลังโดนแซะแรง หล่อไม่แพ้ดาราหนุ่มเลยเลยค่ะสำหรับก๊อตอาทิตย์สามีสุดที่รักของบุ๋มปนัดดาที่ก่อนหน้านี้สาวบุ๋มได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยแชทที่สามีส่งรูปมาให้ดูพร้อมกับข้อความบอกว่าโสดครับโสดอีกหลายชั่วโมงเลยในขณะที่แม่บุ๋มนั้นก็ระบุแคปชั่นบอกว่าอเล็กซ์ตามพ่อไปงานด้วยเลยลูกซึ่งล่าสุดทั้งคู่เจอพาดหัวข่าวทำหลายคนเข้าใจผิดกันหนักมากคิดว่าเลิกกันแล้วแม่บุ๋มก็ไม่รอช้าออกมาโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวแอดบุ๋มปนัดดาบอกว่าโอ้ยยังไม่เลิกกันค่ะยังรักกันดีและสนุกกับการเลี้ยงลูกค่ะเข้าใจกันพาดหัวข่าวแบบที่ต้องมีคนมาสนใจและเข้าไปอ่านเนื้อในเท่านั้นถึงกับเข้าใจว่าเป็นการล้อเล่นถ้าอ่านแต่หัวข้อข่าวก็จะเม้นกันแบบนี้แฮชแท็กใจเย็นๆกันนะคะแฮชแท็กอย่าอ่านแต่หัวข้อข่าวเด้อ